การเป็นพลเมืองที่ดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถาบันการศึกษา ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี การเป็นพลเมืองที่ดีนั้นคือ
ยุวทูตยุวทูตความดีบทบาทหน้าท
เห็นอะไร ที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ
ี่ประกอบดีงาม ทั้งการคิดการพูด
เป็นผู้มีจิตอาสา ทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร
การคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี เป็นคนไม่ควรจนความคิดแต่ขอสักนิดคอยคิดดีดี
โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านไก่เถื่อน ตำบลหมู่ม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่ สี่ หมู่บ้าน บริหารงานโดย นายชเวงชื่นตา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายรัชตพลมีชั้นช่วง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ได้เข้าร่วมโครงการยุวทูตความดี กับมูลนิธิยุวทูตความดี มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม ขับเคลื่อนด้วยรูปแบบการดำเนินงาน เอ็น เอช อาร์ Moral Model โดยดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และเป็นไปตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งจัดให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนได้รับความรู้ สามารถนำเสนอปัญหาที่นักเรียนเห็นด้วยตนเอง และร่วมกันออกแบบวิธีแก้ปัญหาด้วยตนเองเป็นกลุ่ม สามารถและนำเสนอขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ได้จากการร่วมคิด ร่วมทำกิจกรรม โครงการคุณธรรมรายชั้นเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ทำให้นักเรียนต้องเรียนรู้ผ่านรูปแบบต่างๆ โดยโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand เป็นหลัก และจัดการเรียนการสอนรูปแบบผสมผสาน แบบ on air ออนไลน์ on demand เพื่อให้ความรู้และติดตามนักเรียน โดยเรามีปณิธานในการจัดการศึกษาที่ว่า นักเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้เรียน และเราจะไม่ทิ้งนักเรียนคนใดไว้ข้างหลัง นักเรียนมีความพร้อมในการรับมือจากสถานการณ์ได้อย่างมีสติ โดยมีการปฏิบัติตนตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัด มีความรับผิดชอบต่อสังคม สังเกตได้จากการมารับใบงานและส่งใบงานของนักเรียน การพบเจอนักเรียนในสถานที่สาธารณะ นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ เว้นระยะห่าง และให้ข้อมูลผ่านแอปไทยชนะ ซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองปฏิบัติได้ร้อยละร้อย
สวัสดีค่ะ พวกเรายุวทูตความดีโรงเรียนหนองสำโรงวิทยาค่ะ
นอกจากส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ รู้หน้าที่ต่อตนเองและสังคมแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ให้ มีจิตสาธารณะ โดยนักเรียนจิตอาสานำความรู้ที่ได้อบรม เรื่องการทำเจลแอลกอฮอล์ มาช่วยกันทำเจลแอลกอฮอล์แจกให้กับผู้ปกครอง เพื่อน และคนในชุมชน อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับจากวิทยาการทางสาธารณสุข ในการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับบุคคลภายนอก และครอบครัวได้รับทราบ ซึ่งถือว่าการให้ความรู้เป็นการให้เกราะป้องกันตนเองที่ดีที่สุด ซึ่งโรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ถือว่าการทำหน้าที่สร้างพลเมืองที่ดี เป็นหน้าที่ที่สำคัญยิ่ง